เอาเอาเจอแล้วเจอแล้วแบบสวยเลย
โอ้แพ็คคู่ครับผม ผึ้งแดงขาลายครับ
เมื่อกี้ของเครือ
เอ้ ย
อาเก็บภาพให้เนี่ย
เปิดออกนี่ อืมดอก
สวยมากเลย
เห็ดผึ้งแดงขาลายด้วยครับ
อุ้ย
โอ้ยดอกงามแฮงครับ โอ้ยต่อด้วยเห็ดอัน
เพิ่งเขาหัวหยองจ้ะปืดเพิ่งเขาน้อยแต่ว่า
ผึ้งเขาหัวหยองด้วยครับ
แต่ว่าบ่น้อยน้อยเนาะ
โอ้อันนี้ก็อุบวบอีกแล้วครับผม
ดอกจ้า โอ้ย
ผึ้งข้าวหัวหยอง
อืมพอกันแล้วจ้าพอกันแล้ว
เห็ดตะไคร้ด้วยครับที่นี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า วันนี้พอกันวันที่สิบสองนายเนาะ
แม่นครับ
สิบสองพฤษภาคมปีหกเจ็ดจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับผ้าเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะ พี่การกับมาไม้เก่าไม้เดิมคือเก่าจ้ะ บ้านสังหอมเนาะ
แม่นครับ
ตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า วันนี้ก็ไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เมื่อวานนี้เฮามาเฮ็ดผึ้งแดงซี่เนาะ
แม่นครับ
ออกใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ออกบ่ทันหลายบ่ทันทั่วป่าได้จ้ะเมื่อคืนกับฝนก็ตกลงมาแบบแห้งเลยจ้ะ ก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กจ้ะว่าสิมีเห็ดหยังใหม่ๆเกิดขึ้นมาบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
แม่นครับผมแต่ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผมเมื่อคืนนี้บ่ได้ตอบคอมเมนต์ครับผมฝนตกแห้งฟ้าห้องฟ้าเหลื่อมหลายเลยปิดโทรศัพท์ครับผม อ่าพอแล้วครับดอกแรกแห้งมันครับผมมื้อนี้ก็เขามาตามเห็ดแดงซี่คือเก่าครับผม ดอกงามๆนี่ครับนี่ เอ้ยแดงเสื้อไว้ถือฝนเมื่อคืนนี่ครับผม
ดอกแรกแหกหมานจ้า
นั่นครับผม
สวยๆจ้ะ
เอาดอกสองอีกครับผม โอ้แดงดีแห้งครับถือฝน
เมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะ
โอ้ตกแห้งครับผม
เอ้ย จ้ะ อีกดอกจ้า
ดอกนี้งามแห้งเนาะ
งามจ้ะเพิ่นสมบูรณ์แล้วจ้ะเพิ่นใหญ่เต็มที่
อ้าวกำลังต่อออกอีกครับ
อีกจ้ะ ผลงานแม่กิ๊กได้อจ้ะพอกิ๊กบ่ทันเห็นได้อจ้ะ
<laughs> หมู่สามเด้อครับอยู่นี่
คนรุ่นเดียวกันเลยเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
เอ้ยกำลังผลไปตองขึ้นมาอีกก็มีครับ
จ้ะ รุ่นรุ่นแบบหัวไม่ขีดจ้ะพี่น้องโอ้ตัวนี้หักขากรอบจ้ะ ดอกจ้ะ โอ้ย
โอ้ผลขึ้นมาอย่างโอ้ขายาวอยู่
จ้ะแน่นจริงๆ เอามาเด้อขวัญพ่อกิ๊กจ้าพี่น้องพ่อกิ๊กเห็นแล้วจ้ะ
เห็นดอกแรกด้วยครับ
โอ้อิงกกใหม่คือแน่นจริงๆฮะ
คือแน่นแต่ดอกแรก มันที่จิ้มผมบอก
จิ้มแล้วอิงกกใหม่ติดเอียดแอดแปดเลยอ่ะโอ้ขาหักใหม่
ป้าด จนในจิ้มปั้นเฮ็ดละโงก
ขาหักใหม่โอ้ดอกแรกพ่อกิ๊กเก็บหยาค่ะพี่น้อง จ้ะ อ้าวมาเนี่ย
เห็นแล้วครับผมเป็นหมู่อยู่ครับนี่แต่หางดอกบ่
พอกิ๊กพอกิ๊กพอกิ๊กพอแล้วจ้ะพี่น้อง
งามแฮงปานใด <laughs>
พอกิ๊กทำงานแล้วจ้ะ พอปัดพอเธอเดียวสี่ดอกเลยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
นี่
พอเทื่อเดียวก็ดอกคล้ายๆเจ้าของพู้นล่ะครับผม
<laughs>
มีอายุแหน่เล็กน้อยครับ
ดอกดอกคล้ายๆพอกิ๊กพอกิ๊กวางสิจ้ะพี่น้อง บ่แม่น
บานแล้วครับ <laughs>
บ่แม่นรุ่นน้อยเนาะ <laughs> บ่แม่นรุ่นหัวไม่ขีดจ้ะพี่น้องรุ่นใหญ่แล้วจ้ะ จ้ะเอาลูกกระตา จ้า รุ่นแกงจ้ะมาเนี่ย
แม่นครับผม
สิได้แกงบ่เนาะ
มื้อนี้ก็บรรยากาศชุ่มฉ่ำเด้อครับฝนตกแรงเลยเมื่อคืนนี้ครับผม
เอาตัวได้ตัวไหนบอก
เอาตัวนั้นก่อนบ่
อ่ะตัวแล้วมันคืออยู่ทางเนาะ
อ่าเมื่อกี้ทางนั้นทางนั้นเลย
จ้ะ
นี่ครับผม
อุ้ยขายาวให้พี่น้อง คุณอีกข้างจ้ะ
ดอกแดงดีเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่จ้ะ บอมาพี่กล่อง
นี่ครับผม
เมื่อวานถ้าพอเห็นเพิ่นเพิ่นก็ใหญ่จังสิเต็ดแล้วจ้ะ
เพิ่นบานเนาะ
ก็หาง่าย
เพิ่นบานไวเด้ครับเพิ่นนี่
พูดทางหลังอายอีกดอกนึง
เห็นล่ะ
ข้างหลัง
เอ้า
นี่จ้ะ
อืม บานพอดีหาง่ายเนาะเมื่อกี้
แม่นเอารุ่นนี้หาง่ายอยู่จ้ะ
<laughs>
จ้ะ
อุ้ย นี่ครับ
โอ้ย อีกอีกข้างในนี่ เห็นบ่ล่ะกล่องเจ้า
<laughs>
พี่พี่
เป็นแบบ
เป็นแบบ
เพิ่นเป็นปลาสีที่อยากทึบแน่เนาะ
แม่นจ้ะ สามจ้ะมองนี้
โอ้ยดอกนี้งามแฮงครับ
อืม เธอเลอเนาะ
แม่นครับผม
พี่อีกดอกนึงไอ้
เสร็จแล้วอู้ดอกนี้ก็งามครับผม
ดอกนี้งาม
อืม
บักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ยขาเพิ่นตันดีนะไอ้นะพี่พี่พี่อีกนี่ลูกอีกนี่ดอกนึง
แม่น โอ้ตัวนี้จุ่มๆบัดนี้
จุ่มสวยๆ จ้ะ
ตุบๆดีเนาะจุ่ม
แม่นจะอวบๆทั้งสามดอกเลยจ้ะ
ตัวนี้น้อยลดลงมาอีก <laughs>
รุ่นนี้ หัวไม่ขีด จ้ะ จ้ะ โอ้ย ขาเพิ่นยาวเนาะ
โอ้ยดอกกำลัง
อ่าอีกดอกนึงจ้ะ
กระบวบงามเลยครับ
ยังไม่ตั้งเลยเนาะ
เอาเห็นอีกสองดอกครับผม เอาดอกนี้ก่อนบ่
เอาดอกมาก่อน
บางใหม่เลย
ฟังบ่ไอ้บ่มาทางนี้เนาะ
อ้าวเห็นอยู่เนาะ
จ้า อ๋ออยู่ในอุ้มดอกกก
เปิดอุ้มจังพ่อครับผม ฟ้าคือดอกงามแท้
สวยมากเลย
แดงจึ่งครึ่งดีเนาะ
นี่จ้ะ จ้า
อืมดอก
สวยมากเลย
เฮ็ดผลแดงขาลายเด้อครับ
อุ้ย
โอ้ขายาวบ่เมื่อกี้
การติดหักใหม่จ้ะ
บ่ <laughs> นึกว่ามันขายาวโอ้ขายาวอยู่เนาะ
ยาว จ้ะ
งามๆเลยครับ
สวยมากเลยจ้า เอาเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้แพ็คคู่ครับผม
สวยๆเลย
ผึ้งแดงขาลายครับ
เมื่อกี้ของเกลือ
เอ้ ย
อาเก็บภาพให้นะ
เปิดออกนี่
เอ้ย แพ็คคู่สวยๆเลยจ้ะมันนี่ก็ป้าแตกอีกมาหนึ่งหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นหงว่าเฮ็ดออกค่ะเพิ่นก็ ผู้ใดก็อยากนะจ๊ะเฮ็ดออกใหม่ ให้มันหมานกันทุกคนละจ้ะ อืมพอกันแล้วจ้าพอกันแล้ว
เห็ดตะไคร้เด้อครับที่นี่
อืม
ตะไคร้หนึ่งดอก
ตะไคร้ก็ออกเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยงามแฮงจ้ะพี่น้อง สวยๆเลยบ่มีหมองตีเลยเนี่ยตีแต่มันหน่อย
<laughs> โอ้ยต่อด้วยเห็ดอัน
เพิ่งเขาหัวหยองจ้ะ
ผึ้งเขาหัวหยองเด้อครับนี่ กำลังออกใหม่ นี่ดอกน้อยๆเพิ่นอีกครับ เอาเห็ดเริ่มสิออกหลายๆเห็ดแล้วเด้อครับพี่น้องบ้าน
พี่ หลาย หลายเฮ็ดแล้วเนาะเมื่อวานเฮาบ่เห็นเฮาบ่ได้มานี่บ่
แม่นครับผม
โอ้ย
โอ้ย
อ่าอีกจ้ะ หวานแห้งเด้อจ้ะเพิ่งเขาเนี่ยเนาะ อีกดอกจ้ะ
โอ้ยดอกนี้งามแฮง
โอ้ยดอกมัน ขาเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ อ่าบดดินก็เริ่มอีกแล้วครับ
<laughs> ดอกหนึงเนาะ
แม่นเนาะแต่เห็นดอกหนึ่ง
สิมีอนาคตมีหมู่บ่เนาะจ้ะพี่น้อง
นี่อีกดอกหนึ่งครับ
จ้า
เออเริ่มเห็นสองดอกแล้วเด้อครับ
เป็นสองดอกแล้วเนาะบดดิน
อุ้ย
ปืดเพิ่งเขาน้อยแต่ว่า แต่ว่าบ่น้อยน้อยเนาะ
ขาอวบดีแฮงครับ
อวบแห้งจ้ะ
อู้อันนี้ก็อวบอีกแล้วครับผม
ดอกจ้า โอ้ย
ผึ้งข้าวหัวหยอง
เสือเพิ่นขึ้นหลายโอ้ยอายเอ้ย
แต่เกิดห่างอยู่เนาะ ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
เพิ่นติดกันเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ก็ ว้าวเหลือขาลายจ้ะพี่น้อง
ว่าหันให้เพิ่งเขาเนาะ
อุ้ย <laughs> อุ้ย
อุ้ย มันนี่เพิ่งแดงขาไล่เด้ครับผม
คือเกิดเป็นเห็ดคอนละอายนี่
จังว่า
เห็ดคอนนี่นี่
โอ้เพิ่นเกิดไต่ขอน พยายามออกมาขนาดเนาะ
เสียดายขาเด้อพี่น้อง จ้าสวยๆเลยจ้ะ บดดินจ้าบัดนี้
โอ้ยเปลี่ยนมาเป็นบดดินเด้อครับผม
ออกจากเห็ดผึ่งแดงขลายมาเนาะ
แม่นครับ เอาออกเกือบคู่เฮ็ดแน่เลยเด้อครับอันแต่ว่าหังยางละบ่หลายเนาะ
นี่จ้ะ
พอได้เล่มไปเรื่อยๆอยู่ครับ
สะสมกันพอได้แกงจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
ฝนกำลังมาแห้งเมื่อคืนนี่จ้ะ ว่าสิทั่วป่ากับบ่ทั่วเนาะไอ้เนาะ
บ่ทั่วครับ
มาทั้งเทิงบ่มีฝนหน่อยเนาะ
เอาอู้
แพ็คคู่แพ็คคู่
บาดนี้เฮ็ดเพิ่งเขาเด้อครับ
เอาหัวหยองอีกเนาะ
เพิ่งเขาหัวยองอีกคือเก่าครับ
จ้ะ
เอาสลับสับเปลี่ยนกันไปครับผมเห็ด
เอาอันนี้แสบหลาย พี่น้องเอ้ย
เหลือแต่ขากับดอกวิ่งเนาะ
แม่งกินเกือบ เปิดจ้ะ อ้าพี่น้องเฮ็ดอีหยังอันนี้เอาในบ้าน
อุ้ย
โอ้ เฮ็ดอีหยังล่ะ
โมโหเด้อ
ปลามันคือมาใหญ่มาเป็นหูสางค่ะพี่น้อง
เฮ็ดหูสางไว้จัง
เฮ็ดหูสางว่ะอุ
โอ้้ย
ย
ใต้ท้องเพิ่นเนาะ
คือเฮ็ดนางฟ้าเนาะ พวกนี้ถืออันนี้น้อยเดียวโอ้
อืม
พี่น้องดอกใหญ่แห้งอย่างพี่น้อง
อืม
บ่หูจักเด้อจ้ะ
กินบ่ได้ครับผม อ่ะมาเบิ่งเฮ็ดขอนไม่กิ๊กนี่
อ้าว มันสร้างเหลือค่ะบ้านนี่
อยู่ไกลๆทางเนาะแต่ก็แล้วบ่หลายดอกครับ อ่าเฮ็ดขอนก็เล่มไปครับ
ตื่นกันไปและจ้ะพี่น้องพอได้แกะ
เฮ็ดกะอึดแน่อยู่เนาะออกอยู่ออกบ่หลายครับผม
ออกบ่หลายจ้ะฝนก็ตกบ่ทั่ว มันขึ้นแห้งขนาด
แบบเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
แห้งอยู่บ้านขนาดได้ครับแต่ว่าอยู่ป่ากับบ่ทั่วคือเก่าครับ
แห้งเป็นบางหม่องเนาะบางโดน
แม่นครับผม
สิพอแกงอะไรจ้ะ
อืม เฮ็ดหยัง
ผมหลาย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสื้อหน่อยเพิ่น
แม่นบ่ โอ้ยกำลังขึ้นเนาะเพิ่นน้อยๆนะครับแม่นเบิดเลย
เบิ่ง เสื้อหน่อยๆพี่น้อง
มีดอกใหญ่เพิ่นครับ
เฮ็ดขมเนาะ แม่นบ่
มันเฮ็ดบานบ่
บ่แบบนี้ไม่คิดว่าเฮ็ดขมเฮ็ดขมแบบเฮ็ดขมอยู่ข้าน่าย
แม่น
แม่นแท้ๆจ้ะ
อันนี้อีกดอกนึงครับเฮ็ดขม
ช่วงนี้เฮ็ดอึดต้องเอาให้เบิดหน่อยเนาะ
แม่นครับเพิ่นนี่
ขม ขมก็เอาเด้อพี่น้องเพราะว่าก้อยแสบเด้อจ้ะนี่
มื้อนั้นเห็นป่าเพิ่นก้อยเนาะเก็บไปมื้อนั้น
แม่นปลาแล้ว
แซ่บๆครับผม
ปลาแล้วก้อยแสบแม่กิ๊กบ่เคยก้อยเด้อจ้ะแต่ว่าปลาแล้วก้อยแสบ
เอ้าเมื่อกี้เห็นเพชรเพิ่งเขาครับผม
เขาจ้ะ
เอาอันไหนนี่
เพิ่งเข้าบ้าน
อืมเพิ่นก็ว่าอู้ดอกงามเนาะ
จ้ะ บ้านละอายแต่ว่า บ่เฒ่านะจ้ะ สวยอยู่
อืมแดงซี่เด้อครับบาด
เอานี่ อีกสองดอกจ้ะ
ว่าไปใส่ละแหวกเพิ่น
มัน
ดอกเพิ่นน่ะ
มันเสียบอ้าย
แม่งกินเนาะ
มันเสียบอึดแต่แนวกิน
อืมปลอดสารพิษอีดีครับ
จ้ะ ที่อีกไอ้ดอกหนึง
อืมผุดอยู่เงาหอกเลยครับผม
จ้ะหงอไหมเลย
เงาใหม่เลยดอกเพิ่นเลยเลยเนาะ
อันเดียวก็มีแนวกินคือกัน
โอ้ได้จีบมาเลย
ที่
หากมันอยู่เลยครับผม
โอ้ย
อืม
โอ้ยมีแมงกิน <laughs> เกือบหมด
อืมแดงดีแฮงครับดอกนี้
หายากคักเนาะ
แม่นครับ
ออกบ่หลายคือเก่าพี่เนาะ จ้ะ
อืมดอกนี้ก็แดงจ้อยว้อยดีขนาดครับ แดงจึ้งครึ่ง ทองเหลืองอีหุยเนาะ
จ้ะ เห็ดเด้อนี่จ้าพี่น้องดอกน้อยๆนี่จ้ะ
<laughs>
<laughs> ก็ว่าเพิ่นสิออกหลายก็บ่หลายคือเก่าหน่อยเนาะ
อืม
บ่หลายพี่น้องห่างคือเก่า หายากคือเก่าจ้ะ
นี่ดอกนึงสิ
โอ้ย
เนี่ยมาเห็นแดงๆนี่เงาไม้แดงดีขนาดเลย
แต่ว่าก็บ่ใหญ่แห้งนะ
นะครับ
พอดีแกงจ้ะ นี่ดอกนึงจ้ะ
ดอกคิงแห้งดอก
พี่อีกอ่ะดอกนึง พี่เด้อพี่เด้อตามมาจ้ะ ไกลกันขนาดได้สายตาไม่ผิดมาแนมไกลเลยจ้ะ
<laughs> โอ้ยดอนสี่ครับผม
แต่ว่าดอกนี้ใหญ่กว่าดอกว่า
แต่ว่า ใหญ่กว่าอยู่เนาะ
ใหญ่กว่าได้ แดงอ่องต้องจ้ะ โอ้ยหักใหม่ จ้ะท้องเพิ่นแม่กินแน่เนาะ โอ้ยดีขนาดน้อยเนาะ
อืม
เมื่อกี้ก็เห็นพี่น้อง
ไม่ต้องเพิ่นหนาครับดอกเพิ่นของมันใหญ่แห้ง
แดงอ่องตองก็เลยเห็นจ้ะ มันจะแม่นน้อยเนาะ
แม่งกินไปแบกนึง โอ้แต่ว่าขายาวดีครับผม
จ้ะ
โอ้ขาอวบตัวดอกนี้
จ้ะพี่อีกจ้ะ พี่พี่พี่ รอบนี้เฮ็ดออกหน่อยแม่งกินขนาดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยแต่ว่าขางามหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวดอกนึงเมื่อกี้
เนี่ย
แม่นบ่
อืม
โอ้
มีลูกอยู่เนาะ ลูกกระถึกแม่งกิน <laughs> ดอกนึงจ้า
มันคือตุกปลูกดีแท้
ข้านอวดเลยได้ไอ้
เนาะ
เนี่ยจ้ะ
อืมผักเมกปรุงใหม่อีกเด้อครับนี่ย้อนเห็ดบดขอนออกครับ ของกินกับซุปเห็ดพอดีเลยครับ
กินกับซุปเห็ดเนาะไอ้เนาะ
ผักขะเม็กหรือผักเม็ก
ผักเมฆหรือผักเสม็ด
เสม็ดบ่เพิ่นเอิ้น
ตัว ในภาษากลางเป็นเสม็ด
อืมกินกับป่นปูป่นปลาได้เบิดล่ะครับ
กินกับ มีกะทิ
เนาะ
เขาว่า
มีกะทินี่เป็นแนวใด
<laughs> อายผมมีกะทิ
ฮ้วยบ่ฮู้เด้อ
มีกะ มีกะทิก็เป็นเส้นขาวๆเลยจ้า
โอ้ โอ้โอ้เห็นอยู่ โอ้พอดีกะ
โอ้ยพอกินบ่หูมีกะทิพี่น้อง
เนาะ
พอกินหูแต่ข้าวปุ้นซ่าวะ
ฮู้แต่ข้าวปุ้นยี่สิบซาว นี่ครับผมโอ้ยงามแฮงเด้อครับพี่น้องเจ้าว่าเห็นเก็บเอานำ
บุญทลิกอุบลน่ะมีแต่ข้าวปุ้นซาวไอ้ ข้าวปุ้นซาวขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อลือชา
ขึ้นชื่อลือชาข้าวปุ้นซาวแห่งบุญทริก อู้งามแฮงอ้าย
อืม
หากินอย่างไรได้เนาะเพิ่นเพิ่นก็ได้เพิ่นบ่ค่อยปรุงเนาะ
แม่นครับ พอเพิ่นเบิดยามเพิ่นแหน่เลยครับ
กำลังปรุง
ส่วนมากเพิ่นสิปลงช่วง หน้าแล้งเนาะ
หนาวหนาวเนาะหนาวหนาว
หน้าหนาว พอดีเห็ดบดก็ออกช่วงหน้าหนาวเห็ดลม อันนี้เพิ่นออกก็ญ้อนเห็ดบดออกอีก
เอาพอแล้วเอา งามแฮง
เห็ดบดปลายต้นฝนครับผม อืมงามแฮงเด้อครับนี่
สวยมากมีแต่ใบใหญ่ๆ
เป็นจังไดรสชาติข้าวมะฮมเนี่ย
ส้มอยู่ไอ้บ่ฝาด
อืม คันส้มแซ่บเด้อครับไข่กว่าฝาด
แซ่บ
เอ้ย งามแฮงครับ
คุณแม่นบ่ไอ้ ใบกอตัวนะ
แม่นอยู่
<laughs> ใบกอ
โอ้ยอากาศร้อนแฮงเด้อครับพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมฝนตกเมื่อคืนก็แห้งอยู่อากาศก็เอาครับผมก็สิได้พากลับบ้านแล้วล่ะครับผม รอลุ้นว่าเฮ็ดอิหยังสิเกิดขึ้นมาใหม่อีกในมื้อใหม่ครับผม ความเอาก็ได้ฝนก็ตกแล้วครับผมรออีกจักมื้อสองมื้อนี่แหละครับผม
กินกับซุ่มดีเนาะ
แต่ว่าที่แน่ๆเฮ็ดแดงซี่ก็ออกมาอีกแล้วล่ะครับแต่ก็บ่หลายเด้อครับผมนี่ครับผลงานผม
ผลงานผลงาน ผลงานก็ได้บ่ลืนเก่าหน่อยเนาะ <laughs> แต่บ่ลืนเก่าแต่ว่าเฮาก็ได้มื้อนี้เฮาได้เห็ดใหม่ๆคือเป็นเห็ดผึ้งขาวเลยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม แม่นครับผม
เห็ดผึ้งข้าวดอกสวยๆ
เพิ่งเขา
แล้วก็มีเห็ดตะไคร้เนาะไอ้เนาะ
แม่นแต่ไข่เกิดมาดอกหนึ่งครับผม
นี่ค่ะพี่น้องเห็ดตะไคร้ดอกงามๆเลยจ้ะ สวยๆจ้า
นั่นจุ่มๆครับผม
ผึ้งแดงคาลายก็ได้บ่หลายดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
แต่ก็ยังมีดอกหน่อยแซมมาอยู่เลยจ้ะแต่ว่าหังบ่หลาย ผึ้งแดงซี่ก็นึกว่าเพิ่นสิออกหลายก็บ่หลายจ้ะ เอฟ ซี พี่น้องทางไกล ก็แม่กิ๊กขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งมาเด้อจ้ะ สิ เสียเมื่อยซื่อๆนะจ้ะเพราะว่าเอาเฮ็ดออกบ่หลายเนาะออกบ่ทั่วน้ำน้อยเนาะ
แม่นครับผม ขาสิออกมาก็เห็นผักขมิกครับผม
แม่กิ๊กก็เก็บผักเม็กใส่น้ำด้วยจ้ะมื้อนี้
ผักมิกดอกงามๆ
เห็นเพิ่นงามเนาะเพิ่นพวงงามก็เลย เก็บไปกินกับ ป่นกับเหล้าแล้วจ้ะพี่น้อง ผลงานเฮากับหมานคือเก่าหมานซ้ำเก่าพ่อๆเก่าล่ะจ้ะพี่น้องพ่อได้เก่งพ่อได้อยู่ได้กินหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้นะจ๊ะวันที่สิบสอง พฤษภาคมปีหกเจ็ดเมื่อกี้กะ พาเขาฟ้าเฮ็ดก็ถือว่าผลงานหมาน คือเอาจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้กับพ่อกิ๊กกะขอฝากไว้นำอีกคลิปนึงในเด้อจ้ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี่ละจ้า เอาไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพี่กะไตเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าเขากล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจครับผมที่ส่งมาให้พ่อกิ๊กแม่กิ๊กครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมกลับบ้านครับผม
จ้า